พบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะพามาดูช้างน้าวสวยๆกันค่ะ เพิ่งออกดอกนะคะ นี่เป็นต้นเอื้องช้างน้าวนะคะ หรือว่าเอื้องตาควายนะคะ จะเป็นไม้ที่พบได้บ่อยนะ เพราะว่าจะปลูกกันทุกบ้านนะคะ ช้างน้าวนี่จะปลูกลงดินหรือปลูกกับ กอไม้ก็ได้นะ ขึ้นสวยขึ้นติดดีด้วยติดง่ายนะ แล้วก็ออกดอกได้สวยด้วยนะคะ ลักษณะต้นเขาก็จะขึ้นเป็นลำลูกกล้วยนะคะ แล้วก็แตกกอได้ใหญ่ได้ไวได้เร็วนะคะ
ใบก็จะเป็นใบสีเขียวค่ะ อันนี้ก็จะมีลักษณะต่างของมันขึ้นนะ ปกติจะเป็นใบสีเขียวนะคะ
เขาก็จะเป็นรูปขอบขนานนะ แกมใบหอกนะ ตรงกาบใบก็จะมีเส้นสีม่วงๆนี่ห่อหุ้มก็จะเห็นได้ชัดเนาะ ช่อดอกของช้างน้าวจะเกิดจากลำลูกกล้วยที่แก่แล้วก็ทิ้งใบนะคะ หลังจากนั้นก็จะแตกออกจากข้อที่ปลายยอดนะคะ นี่ลักษณะก็เนี่ยค่ะ กิ่งที่เขาทิ้งใบแล้วก็จะมีแตก ออกจากปลายยอดนะ แล้วก็จะมีลักษณะที่ห้อยลงมานะ ดอกเขาจะไม่หงายขึ้นเนาะ มันจะง้มลงดินอะ ดอกช้างน้าวก็จะมีลักษณะที่เป็นดอกใหญ่นะคะ ช่อหนึ่งก็อยู่ประมาณ 5-10 ดอกค่ะ ดอกใหญ่ให้สีสวยอยู่ค่ะ ลักษณะกลีบก็จะมีสีเหลืองครีมนะ หรือว่าจะออกชมพูอ่อนๆนะคะ ผิวกลีบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นมันเลยค่ะ กลีบนี้จะมันนะคะ คล้ายกับขี้ผึ้งอะค่ะ ส่วนหลังกลีบดอกก็จะมีลักษณะเป็นสีชมพูปนม่วงนะคะ ลักษณะกลางดอกก็จะมีปากห่อหุ้มขึ้นนะคะ แล้วก็มีขนปกคลุมอยู่ด้านนอกนะคะ แต้มด้วยสีม่วงแดงนะคะ ทั้งสองข้างของปากด้านในนะคะ กลีบด้านนอกในรูปก็จะเป็นรูปใบพายเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนข้างในก็เนี่ยจะเป็นรูปไข่นะ ลักษณะก็เนี่ยจะเป็นรูปแฉกคล้ายๆดาวอยู่นะคะ ดอกก็จะบานได้นานอยู่นะคะ ประมาณ 1-2 สัปดาห์ค่ะ ให้ที่สีสวยเนาะ ปลูกลงดินก็ได้นะคะ ต้นช้างน้าวนี่หรือจะเกาะ ต้นไม้ไว้ก็ได้นะคะ ต้นนี้ก็เกาะต้นไม้ไว้ค่ะ